เสียงกระหึ่มขึ้นแล้วธงเขียวโบกสะบัดขึ้นแล้วไปแล้ว
ไปกันแล้วนี่ตอนนี้ผู้ช่วยหนิงก็ไม่ได้เป็นผู้ช่วยนะก็เป็นสารวัตรแล้ว นี่ท่านสารวัตร
เสียงขึ้นมาหึ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าใครนำมานะครับตอนนี้กล้องเปิดจับมีคัดในแล้วโอ้ยสะบัดในขึ้นไปแซงมาเป็นลำดับที่หนึ่งเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วมังสีสว่างมันอยู่ที่ไหนเนี่ยมังสี
เบอร์อะไรเอ่ย มังสีสว่างเบอร์สิบหกนะสิ
ไปกันแล้วตอนนี้ชาเดชจริงๆขึ้นไปแล้วเจ็บอกเจ็บใจรุ่นเมื่อสักครู่พอมาถึงรุ่นนี้เข้าโอ้โหฉายกันแล้วฉายกันแล้วฉายที่นี่ฉายวันนี้ฉายแน่นอนชาเดชจริงๆนำขึ้นมาชาเดชจริงๆนำขึ้นมาอกหักในรุ่นหกสิบห้ามาแม็บแม็บ
บทมันกิโลกว่าเลยทีเดียวนะครับรอบรอบละกิโลกว่าครับถึงพันกว่าเมตรเราจึงทำทำการแข่งขันน้อยรอบหน่อย
หมายเลขสี่ขึ้นมาตามมาด้วยลูกชายช่างแหมเอาแล้วใส่ขึ้นใส่ขึ้นไล่ฟีฟ่าเข้าไปเออที่สามโทโมซากิที่สี่หมองสีสว่างมาที่สี่ที่ห้าครับแมนกุ้งสดสิทธิสุขแก่กล้าที่หกบุญชมอ๋อที่หกไม่ใช่ที่หกไม่แน่ใจน้องติดชุดแดงชุดแดงแดง ต่อจากรุ่นนี้วัยรุ่นถนนกะเพรารถข้าว เอาแล้วฟีฟ่าวันนี้ว้าวเสียของเลยไอ้ไซเคิลไอ้ไอ้กระดองแมว
โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้แหมเอ้ย
เฮ้ยหมดเลยหมดเลยเสียของเลยแล้วข้างหลังมาเป็นฝูงเลย
โอ้โหกำลังบี้จะเข้าอยู่แล้วจ้ะไอ้แหมเอ้ย
โอ้โห แล้วเดี๋ยวค่อยดูมันไล่นะ แต่ทุกยกหรือยังไม่รู้ฟีฟ่าบอกอุ้ยแต่เหี่ยวตะมั่งน้องค่อยชั่วหน่อยไม่ไหวไซเคิลแรงเหลือเกินไซเคิลแรงเหลือเกิน
เอาละตำแหน่งหลายตำแหน่งเลยนะแหมเอ้ยเฮ้ยสิบหกมาที่สามที่สามเว้ย แหมใครเป็นพ่อแม่นี่ก็ลุ้นหน้าดูเหมือนกันนะลุ้นจะลุ้นรถด้วย
ลุ้นหน้าดู ขนาดเราไม่ใช่พ่อใช่แม่เรายังลุ้นหน้าดู
ใช่ลุ้นจะต้องหืมเป่งๆเลยอ่ะ
ใช่ ลุ้นเหลือเกินว่าเมื่อไหร่แม่ไม้เขาจะกลับมา
เอาอีกแล้ว
ไม่ไลฟ์โอไลฟ์สดด้วยพูดถึงแม่ไม้ไปได้
โอ้ย ไปแล้วบานไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ฮะ
อีกหนึ่งรอบสนามครับอ่า ยังไปดีเหมือนเดิมตลอดชัดเจนจริงๆครับ โอ้โหสามพันปีกันน่าดูเลยเอา
เอาแล้วไอ้ไซเคิลกูมาแล้วขายแล้วไอ้มังสีโถอ่ะทำไมมึงขี่อย่างนี้วะโอ้โหโดนไปแล้วโอ้โหมีใครที่บอกน่ารักจังเลย
เอา สามพันเขาโค้งกันเลย มันยืนหรือนั่งวะนะ
มันมันยืนแล้วแต่ขามันสั้น
ขาน้องเขายัง
โอ้โห
น้องเขายังเล็กไปทางไหนลูกทางไหน
อยู่ โอ้โห น้องปูนกูมันจะนึกว่าขี่สี่ร้อยห้าสิบซีซีแล้วมั้ง
โอ้โห โค้งไม่เข้าเลยอ่ะ
เข้าโค้งแต่ละทีกูนึกว่ารถพ่วงหัวลาก เอากันแล้วผิดหวังรุ่นเมื่อกี้แล้วไซเคิลก็ไปทำเสียซะเอง เรียบร้อยเลยตอนนี้ผู้นำชัดเจนจริงๆครับกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะเป็นกัน จะเป็น
อีกสามคันวัยรุ่นถนนกะเพราให้ไววัยรุ่นถนนกะเพราให้ไวไหวแล้วไหวแล้วฟีฟ่ามากันแล้วตามไปด้วยโทโบสหกิจครับโอ้โทโบทำได้ดีชกปุ๊กทองคำครับอันดับที่สองฮะกำลังจะมากำลังจะมา
ตอนนี้ผ่านหน้าเราแวบๆไปแล้วครับธงตามหมักลุกตีให้กับ
มา เอาเอาเอาทวีชัยเอาลงแบบอีกโอ้ย
เอาเอา เช็ดได้เช็ดได้
ลงความลงไหนโอ้ยเรียบร้อยเลยหมายเลขสิบฟีฟ่าเข้าไป
เอาสิบหกสิบหก
มังสีอ่ะมังสี ไปมังสีผู้รอดที่สามเลย
โอ้โห